สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายสบายอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับสวนไร่นาสวนผสม สวนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าสวน มองสวนเสโฮเซล แม่นอยู่บ่อาจารย์
แมนครับ
โอ้โห
เป็นเวที
โอ้
สนุกสนาน
ไร่นาสวนผสมมองสวน เส โฮเซลวสัน <laughs> เพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะพาไป พบเจ้าของสวนนะครับ อยู่ไสล่ะอาจารย์
ข้างลุ่มคุณละครับ
โอ้ทั้งลุ่มบ่ โอเคครับเพื่อนๆไปกันเลยครับ เพื่อนๆครับนี่คือที่นาอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่เป็นของอาจารย์อ๋อยนะครับ อาจารย์อ๋อย ก็ปลูกมาได้ประมาณเดือนเศษแล้วครับ อาจารย์เขาจะตัดด้วยนะครับ ตัดทั้งข้าวทั้งหญ้าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจออาจารย์กันนะครับ โอ้อาจารย์มาพอดีเลยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหอาจารย์ โอ้ยตะกี้ไม่ใส่แว่น อาจารย์ใส่แว่นมาทำไมเนี่ย
มันแดดครับ
อ๋อมันแดดนะ
สายตาไม่ค่อยดี
นี่คือเจ้าของนานะครับ ชื่ออาจารย์อ๋อยนะครับแหมผมคุ้นเคยกับอาจารย์เป็นอย่างดีเลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ <laughs> อาจารย์ครับผมอยากถามอาจารย์นิดหนึ่งว่า
ครับ
ทำไมอาจารย์ถึงคิดอยากจะตัดข้าวแปลงนี้ครับ มันมีเหตุผลอะไรหรือเปล่าครับ
อย่างที่หนึ่งคือหญ้าขึ้นครับ อย่างที่สองก็คืออยากให้ข้าวแตกกอ วัฒนธรรมหรือประเพณีหรือ ดั้งเดิมเขานิยมกันตัดถ้ามีหญ้าก็ตัดกัน
อ๋อ
ทีนี้ก็ขั้นตอนที่ต่อไปก็หว่านปุ๋ย ทำให้ข้าวแตกกอแล้วก็รวงข้าวจะได้สวยงาม
คือ
เชื่ออย่างนั้น
เหตุผลของอาจารย์ที่จะตัดข้าวนี่ก็คือเพื่อที่จะให้ข้าวมันแตกกอ
ครับ
แล้วก็ สะดวกในการหว่านปุ๋ย
ครับสะดวกในการ
กำจัดหญ้าไปด้วยในตัว
ครับ
โอ้
หญ้าขึ้นสูงกว่าข้าว
อ๋อตอนนี้หญ้ามันสูงกว่าข้าว
บางส่วนครับบางส่วน
อาจารย์ทำนาหว่านหรือนาดำครับเนี่ย
นาหว่านตมครับ
หว่านตมนะครับ
หว่านตมครับ
อาจารย์เอาพันธุ์หญ้าอะไรมาหว่านด้วยเปล่าอาจารย์
ไม่สงสัยมาจากไอ้ มูลวัวครับ
อ๋ออาจารย์ใส่
ตอนหน้าแล้งผมใส่มูลวัวเยอะ
อ๋ออาจารย์ใส่ขี้วัวนะครับ
ขี้วัว
อาจารย์ว่าอีสานได้เยอะบ่
ไม่ค่อยถนัดครับ
อ๋ออาจารย์ไม่ค่อยถนัดภาษาอีสานนะครับ แต่อาจารย์อยู่บ้านนี่แหละครับ บ้านโนนสวรรค์บ้านโนนสวรรค์
ครับ
ตำบลบัวงามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลนี่เองครับ แต่อาจารย์ เว่าอีสานบ่ได้
บ่ค่อยเป็นครับ
บ่ค่อยถนัด อาจารย์ เดี๋ยวผมถามอาจารย์นิดหนึ่งพันธุ์ข้าวที่อาจารย์ปลูกนี่พันธุ์อะไรครับ
เหนียวอุบลเขาเรียกเหนียวอุบลครับ
อ๋อเหนียวอุบลเหรอครับ
ครับข้าวเหนียวอุบล
อ๋
อายุประมาณ120
อ
วัน
อายุ
120 มื้อครับ
อ๋อ120 มื้อก็คือ 4 เดือนแค่นั้น
ครับ ครับ4 เดือนครับ
โอ้เป็น
เริ่มตั้งแต่1 มิถุนาครับ
อ๋ออาจารย์หว่าน1 มิถุนา
ครับแช่ข้าว 1 มิถุนา
โอ้ โอ
หว่านวัน้ที่3
อืม
วันที่3 มิถุนา
อ๋อแสดงว่าปลูกไว้กินแม่นบ่อาจารย์
ครับ ปลูกไปกินครับ
อืม
ในครัวเรือนครับ เฉพาะย่อย บ่ได้เฮ็ดหลายเฮ็ดแต่ว่าดูแลให้เต็มที่ น้ำก็
นี่อาจารย์ดูแลเต็มที่เหรอ
บ่ให้ขาด เต็มที่แล้วครับ
หญ้าเต็มอย่างนี้นะอาจารย์โอ้โห
เต็มที่แล้วครับเดี๋ยวกำจัดแล้วก็เสร็จนะครับ
อ๋ อ
อีกประมาณ100
คือ
วันก็มาดูกันครับจะได้ข้าวเป็นยังไง
เพื่อนๆครับ
ครับ
ผมจะทำคลิปต่อเนื่องนาของอาจารย์นะครับ
เชื่ออย่างนั้น เชื่อแบบนั้น
มาพิสูจน์กันว่าถ้าได้มีการตัดข้าว
ครับ
หลังตัดข้าวไปแล้วเนี่ยสภาพ ของข้าวที่มันแตกกอขึ้นใหม่จะเป็นยังไงเนาะอาจารย์เนาะ
มาดูตอนนี้แหละสถานที่นี้แหละ
ตอนนี้ดูไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ
ครับ
ดูภาพไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นยังไง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาพิสูจน์กันว่าสิ่งที่อาจารย์เชื่อนี่ว่าถ้าตัดแล้วจะทำให้ข้าวแตกกอสวยขึ้น
ครับ
หว่านปุ๋ยทำให้ข้าวมัน พูดง่ายได้ว่าได้กินปุ๋ยอย่างเต็มที่เนาะอาจารย์ไม่มีหญ้ามาแย่งเนาะ
ครับ หญ้าพวกนี้มันขึ้นดอกแล้วมันก็จะร่วงไปแต่ทีนี้เราต้องการความสวยงาม
อ๋อ
ของข้าว เพราะว่าริมถนนคนผ่านไปผ่านมาก็จะได้ว่าโอ้ นาทุ่งนี้สวยจังเลย
โอ้ อาจารย์ตัดข้าวนี่วัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อนๆ
ก็
คือต้องการให้มันสวยดูสวยงามครับ
คนผ่านไปผ่านมาจะได้รับคำชม
โอ้โห โอ้โหนี่คือเหตุผลหนึ่ง
ไม่ได้ข้าวจ้างมันแต่ <laughs> ได้รับคำชมไปก่อน้
โอ ยอันนี้อาจารย์คงพูดตลกนะครับแต่ว่าก็เป็นความจริงด้วยนะครับถ้าเกิดข้าวมันดูสวยงามเนี่ยคนที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาเขาจะได้ชมว่า
ครับ
เนี่ยเจ้าของนาเนี่ยเขาไม่ขี้เกียจเนาะเขาขยันดูแลข้าวของเขาอย่างดีเลย
ก็ดูแลครับ ไม่หวั่นครับก็ทำไป
อาจารย์ครับพื้นที่ทั้งหมดในสวนของอาจารย์นี่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ทั้งหมด5 ไร่ครับ
อาจารย์ ฝันไว้ว่าจะวางอนาคต ในสวนที่ เป็นแปลงของอาจารย์ทั้งหมด4 ไร่เนี่ยคิดอยากทำมันเป็นอะไรอาจารย์
คิดอยากเป็น ไร่นาสวนผสม
อ๋ออาจารย์จะทำเป็นไร่นาสวนผสมอาจารย์มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ตรงนั้นก็เป็นสระน้ำ ครับ ตรงนั้นก็มี พืชเกือบทุกชนิดครับมีสระน้ำริมสระน้ำ
อ๋อ
ริมสระน้ำครับ
อ๋อริมสระน้ำมีอย่างเนี่ยอาจารย์เอา
มีกล้วยครับกล้วยน้ำว้า
มีกล้วยมีอย่างอีก
มี บักเมาครับ บักเมา
อ่า
ไผ่
ไผ่ บักม่วง
ใบผักบักม่วง
อ๋อบักม่วงก็มี
ต้น ผักกระโดนไม่ถ้ากินก่อยปานนาแรง
โอ้ด้านล่างนี่เป็น
ผักติ้ว
ด้านล่างเป็นสระ
ครับเป็นสระน้ำครับ
น้ำใช่ไหมอาจารย์โอ
แล้วก็มีศาลาเก็บไว้ให้เพื่อนๆมาผ่อนคลาย
้ อ๋อ
เพื่อพักผ่อนเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดกัน
อาจารย์ สวนของอาจารย์นี่ผมเห็นอาจารย์ตั้งชื่อสวนไว้
ครับ
หม่องอะไรนะ
หม่องโสเลครับ
สวนของอาจารย์คือชื่อสวนหม่องโสเลนะครับผม
คือหม่ องโสเลครับสวนโสเล
อ๋อสวนโสเลนะครับ
ครับสวนโสเล
เพื่อนๆสนใจอยากมาดูงานนะครับ
สวนโสเลครับเพราะว่ามันใกล้ถนนและใกล้ เทศบาล
อ๋อ
เทศบาลแล้วก็เพื่อนๆเวลาตอนเย็นหรือเสาร์อาทิตย์เขาจะมาผ่อนคลายแล้วก็ถือ นู่นถือนี่มารับประทานกันกินกัน
อ๋อก็เลยตั้งชื่อสวนว่าหม่องโสเลนะครับ
สวน ครับโสเลกัน มีอะไรแลกเปลี่ยนกันครับ
ไว้สนทนาปราศัยแลกเปลี่ยนระหว่างเพื่อนๆ
ครับเลข ครับ
เออ
จุดใหญ่
อ๋อคือวัตถุประสงค์หลักของอาจารย์นะครับ
ในส่วนมากก็จะมีพืชที่อยู่บริเวณนี้ก็เป็นสามารถเป็นอาหารได้ทุกเกือบทุกชนิดในสระ
อ๋อเป็นไร่นาสวนผสมที่ปลูกไป
ครับ ครับ เฉพาะพื้นที่นาก็2 ไร่ครับ
อ๋อที่นา2 ไร่ครับเพื่อน
ครับสระประมาณ3 งาน
ๆสระอีก3 งาน
ด้านบนก็จะเป็นสวนพืชสวนตอนนี้กำลังวางแผนอยู่เพราะว่าถ้าปลูกครั้งเดียวปั๊บผมจะดูแลไม่ไหว
อ๋อทยอยปลูก
ครับทยอยปลูกแล้วดูแล
อ๋อค่อยๆลงไปใช่ไหม
ครับครับค่อยๆลงไป
คือทำไปทีละเล็กทีละน้อยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ไม่ทำทีเดียวใหญ่โตมโหฬาร
ครับค่อยๆไปแล้วก็ดูปัญหาไปด้วย
อ๋อ อ๋อ
ดูปัญหาแก้ปัญหาไปด้วย
โอ้
แล้วก็พอต้นไหนที่มันติดแล้วเราก็ขยายไปต้นใหม่
อ๋อครับผมครับผม
ไปปลูกต้นใหม่
เป็นแนวคิดที่ดีเลยครับเพื่อนๆค่อยๆทำไปครับ
ครับ จะได้
โอ้ที่สวนอาจารย์นี่สวยจริงๆเลยครับ
ครับ
สวนหม่องโสเลครับเพื่อน
ครับเชิญด้านนี้ครับ
ๆอ๋อเชิญดูสวนด้านโน้นอีกครับโอ้โหเอาเลยครับ
ด้านนี้ครับ
<laughs>
วันนี้
อันนี้คืออะไรอาจารย์
<laughs> วันนี้ผมกำลังตัดในต้นมะขามขามยักษ์ครับกำลังขึ้น
อ๋อมะขามยักษ์เพิ่งลงนะครับมะขามยักษ์เพิ่งลงโอ้นี่เอง
ใช่ครับ ตัดครับกำลังแตกยอดครับ
กล้วยก็มีนะครับเพื่อนๆดูโอ้ยสวยมากเลยครับ โอ้อาจารย์พาชมสวนเลยไปเลยไปเลยอาจารย์
ครับผมสวนครับ
ไปดูสระน้ำหน่อยดิ
อันนี้กล้วยน้ำว้าครับ
อันนี้กล้วยอะไรนะครับ
กล้วยน้ำว้าครับนี่ครับกำลัง้ตึง
โอ กล้วยน้ำว้าครับเพื่อนๆลาบปากผมมีแล้วครับ
ครับ
เออ ไม่เกินเดือนครับได้กินแน่
นี่ผมส้มมอครับ
นี่ก็กล้วยโอ้โหอันนี้อะไรนะครับอาจารย์
ส้มมอครับ ส้มมอครับ
ส้มมอ
ส้มมอ
อีหยังอะส้มมอ
สมอ
อ๋อสมอ โอ้เขาทำน้ำสมอกันเยอะนะครับอันนี้อะไรครับ
กล้วยเขียวใหญ่ครับเขียวใหญ่ เขียวใหญ่เขียวใหญ่ครับ
มะม่วงเขียวใหญ่ครับเพื่อนๆ
ครับผมจะ มันล้มเหลวครับ
อันนี้คือ
ผมจะต่อยอดแต่ทีนี้มันหน้าฝน
อ๋ออาจารย์จะเสียบข้าง
เสียบข้างต่อยอด
เขาเรียกเสียบข้างนะครับ
เสียบข้างครับ
พอดีเสียบแล้วตายครับเพื่อนๆไม่เป็นไรครับอาจารย์เสียบใหม่
ลองใหม่ครับลองใหม่ ไม่เป็นไร จะหากิ่งพันธุ์หลายๆมาใส่
ผมเคยเจอวิธีของอาจารย์อย่างหนึ่งในเรื่องของการ ดักปลาอาจารย์เขาเรียกอะไรนะ
จันครับ
ฮะ
จันครับ
เอาไม่ผมดูได้ไหมอาจารย์
มาดูข้างนี้จะมืดไปไหม
โอ้ ได้
ครับตอนนี้
นำเลยครับนำเลย
มีข้อไก่ครับไม่มีครับแต่เพื่อนๆมา แอบไปเอาไปแล้ว
อ๋อเลี้ยงไก่ด้วยนะเพื่อนๆโอ้โห
เล้าไก่ครับเล้าไก่เล้าไก่ เล้าไก่เพื่อนมาเอา
อ๋อเพื่อนเขามาเอาไป
เพื่อนมาโสเหล่บ่อยก็เลยหมดไป
อ๋อเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับไม่ต้องอธิบายครับ
นี่คือจันครับ หน้าแล้งจะดักอย่างนี้ครับ
อ๋ออันนี้จันนะครับเพื่อนๆ
จันครับ แต่หน้าฝนมันไม่ค่อยเข้า
โอ้โหเดี๋ยวผมขอถ่ายสระน้ำอาจารย์ก่อนโอ้โหสวยมากเลยครับเพื่อนๆอ๋อ
ครับนี่เลยครับ แช่ไม้ ปวกกินก็เลยแช่ไม้ด้วย
ขุดสระไว้แช่ไม้นะครับเพื่อกันปลวกกินครับ โอ้โห สวยทีเดียวครับ
กบครับ กบแม่พันธุ์
กบเหรอครับโอ้ย
กบแม่
ขอดู ไหน
กบแม่พันธุ์
โอ้โหกบแม่พันธุ์ครับเพื่อนๆแบบนี้เนี่ยเอาไป
ครับ เนี่ยมันเห็นคนมันมุดไปครับ
ต้มกินอร่อยแน่นะโอ้โห
นี่ใช้ครัวเรือนแต่ไม่เป็นธุรกิจครับนี่ตัวเล็กมันแยก
อ๋อยังไม่เป็นธุรกิจนะครับกบครับโอ้โห
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ที่นอนใครครับอาจารย์
ที่นอนกลางวันครับของผมเองครับ
อ๋ออันนี้ที่พักผ่อนของอาจารย์อยู่กลางสระนะครับเพื่อนๆ
อยากเข้าไปอยู่เลยครับที่พักผ่อน ครับ มี
โอ้ยตั้งแต่รู้จักอาจารย์มาเนี่ย
ตำรามีตำรา
ตั้งแต่รู้จักอาจารย์มายัง
ทำผลงานทางวิชาการก็อยู่ตรงนี้ครับ
ฮะ
ผลงานทางวิชาการก็อยู่ตรงนี้ครับ
อาจารย์เป็นครูเหรอครับ
ไม่เป็นอาจารย์อาจารย์นี่แหละครับอาจารย์
อ๋อผลงานวิชาการในสวนหม่องโสเลครับโอ้
ครับ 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 ครับ
อันนี้อาจารย์อธิบายวิธีการหน่อยครับ
เขาเรียกจันครับ เราก็เปิดขึ้นนะครับ
เปิดขึ้นครับ
ครับ ทีนี้ปลามันก็จะเข้าไปข้างใน
ปลาเข้าไปข้างในเราก็
เรา นี่
อ๋อ
ดักไว้อย่างนี้ครับดักไว้
มีตัว อ๋อตัว
ปลาเข้าไปข้างในมันก็จะชนเชือก
ชนเชือกที่อยู่ด้านล่าง
ครับก็ทำให้
พอชนเชือกปุ๊บอ๋อมันก็ร่วง
ล่วงลงปิด แล้วก็เปิด
ฝาก็ปิด
ครับต้องเปิด
อ๋อเราก็ได้ปลามาอ๋ออันนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
ต้องเปิดเอาครับ จันครับ
จันนะครับ
จันบ้านนอก
เพื่อนๆครับอันนี้คือจันที่ดักปลานะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
ภูมิปัญญาภูมิปัญญา ครับ
สุดยอดเลยครับ ผมขอจดลิขสิทธิ์ได้ไหมครับอาจารย์
ภูมิปัญญา ได้ครับเพราะว่าไม่ <laughs> แม่นลิขสิทธิ์ผม
<laughs>
<laughs> เจอเลย
วิธีดักปลานะครับโดยจันนะครับ
ครับโอ้ได้บ่อยครับหน้าแล้ง
โอ้โหเพื่อนๆครับ
หน้าแล้งได้บ่อยครับ
วันนี้ได้รู้จักสวนอาจารย์นะครับ
ภาษาถิ่นกับภาษากลางเนาะผสมผสานกัน
โอ้
เนาะ ปลาเนี่ยปลานี่เลี้ยงไว้ครับปลาก็
อาจารย์ปล่อยปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาตะเพียนปลานิล
มีตะเพียนนะครับปลานิล
ครับ จระเม็ด
ปลาจระเม็ด
ครับ
โอ้โหหลายอย่างทีเดียวครับเพื่อนๆครับ
ครับครับ เพื่อนก็โอ้ไปกินนาอาจารย์นี่ก็
โอ้ยเลี้ยงไว้เผื่อแผ่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันใช่ไหมอาจารย์
ได้มาเชิญอย่างนี้ ครับ ครับ ใช่ครับ ใครอยากก็มา เหลือก็แบ่งปันครับ
โอ้
ไม่ทำเป็นธุรกิจ
โหเพื่อนๆครับวันนี้ ผมได้ของดีเลยครับ
ครับนี่จัน
จันดักปลาครับ
ครับ
จันดักปลา
ไม่แน่ใจว่า เพื่อนๆมีหรือเปล่า
อ๋อ
คงจะมีแหละแต่ทีนี้ก็มันไม่ได้ค่อยเผยแพร่เนาะ
อ๋อใช่ใช่ครับใช่ครับจันดักปลาครับเพื่อน
ครับ ตั้งแต่พ่อผมนั่นแหละ
ๆสมัย
พ่อรุ่นพ่อรุ่นโอ้บรรพบุรุษนั่นแหละครับภูมิปัญญาชาวบ้าน
รุ่นพ่อ อืมครับผมครับผม
ที่เคยทำไม่รู้
อ๋อปลาเข้าไปปุ๊บก็ไปชนเชือกข้างใน
ตำนานมายังไงไม่ทราบ
แล้วไม้ที่ดึงเราดึงขึ้นนะครับมันก็จะหล่นลงไปปลาก็จะติดอยู่ข้างใน
ครับ ปลาไปชนเชือกตรงนี้มันก็จะหล่นลง
อ๋อครับผมโอ้วันนี้ได้ความรู้มากเลยครับเพื่อน
เชิญด้านนู้นครับมา
ๆเอายังมีให้ดูอีกเหรออาจารย์เอานำไปเลยนำไปเลยไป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 
ครับมีครับมี ครับไปครับเชิญครับ <laughs> โอ้
โอ้
มา
โอ้
วันนี้ไม่ได้ฝนไม่ได้ตกหลายวันครับ
อ๋อ
ฝนไม่ได้ตกหลายวันผมก็เลยปล่อยน้ำเข้า งานข้างบน
อ๋อ ครับผมครับผม
นี่ตรงนี้ปล่อยขึ้นไป
เอาอาจารย์เอาน้ำมาจากไหนเนี่ย
น้ำสระนี่แหละครับ
อ๋อแล้วอาจารย์ดูด
พอหน้าฝนมันก็เต็มเหมือนเดิม
เอาแล้วอาจารย์ดูดขึ้นได้ไงอ่ะ
ก็มีปั๊มน้ำครับ
อ๋อใช้ปั๊มน้ำดูดน้ำจากในสระนะครับ
ครับ ปล่อยน้ำไปครับ
แล้วก็ปล่อยใส่นาข้าวโอ้โห เต็มไปด้วยหญ้าเลยครับเพื่อนเพื่อน
นี่ผักลำครับยอดกำลังสวย
<laughs> ฮะ
นึ่งใส่ปลา
นี่ยังเกาะ
ผักลำครับผักลำ นี่ผักลำกำลังโอ้
โอ
้
เอาไปนึ่งใส่นึ่งปลาใช่ไหมครับอาจารย์
นึ่งปลาครับ
โอ้โอเคเลยครับ
นี่ยอดกำลังสวยครับ
เขาเรียกผักอะไรนะครับ
ผักลำครับเขาเรียกผักลำผักลำ
ผักลำ อืม
นี่มะม่วง
โอ้อาจารย์ปลูกของกินไว้ทั้งนั้นเลยครับ
ครับมะม่วงเขียวใหญ่
อ๋อเด็ดยอดไปกินด้วยหรือเปล่าอาจารย์
ครับ
อืม <laughs> อ๋อไม่ใช่ไหมครับ <laughs> อ๋ออันนี้ผักกระโดนแมงหลาย
ไม่ครับ นี่ผักกระโดนครับเต็มแม่งหลาย ครับ
อืม โอ้อาจารย์พาชมสวนวันนี้นี่สุดยอดเลยครับ
ศาลาเก็บไม้
อ๋อ
ศาลาเก็บไม้เวลา เขาเก็บไม้ปลวกบ่กินครับมันก็เขาได้ใส่ไว้นะ
อ๋อแสดงว่าที่อาจารย์
ทำไว้
สร้างเถียงไว้ในสระน้ำนี่คือต้องการเก็บไม้เพื่อป้องกันปลวกครับเพื่อนๆนี่เป็นภูมิปัญญาอีกอย่างหนึ่งนะครับโอ้โห
นี่เก็บ ครับ มันก็ใช้ได้ตลอดปีได้ตลอด
ใช่เลยครับใช่เลยครับ
ครับไม่ เราไม่ต้องแบบสนใจ
อ๋อปลวกไม่ขึ้นแน่นอน
วางไว้ตรงนี้เสร็จครับพวก
เออใช่เอออาจารย์นี่เก่งว่ะ
ครับ
<laughs>
หน่อไม้กำลังขึ้นครับ
อันนี้อะไรอาจารย์
ไหนครับ
เนี่ย
ข้อไก่
อ๋อข้อไก่นะครับอ๋อข้ออนุบาลไก่นะครับ
อนุบาลไก่ครับ แต่ว่า ไก่ไม่มีแล้วก็เลยมาวางไว้ตรงนี้
อ๋อครับผมครับผม
อนุบาลไก่ ไก่เวลาฟักใหม่ๆ
โอ้โหสระน้ำอาจารย์กว้างใหญ่มากเลยครับเพื่อน
ครับ สระน้ำครับ
ๆอืม
หญ้า แต่ก่อนเลี้ยงวัวครับ
อ๋อแต่ก่อนเลี้ยงวัว
ก็หว่านไว้
หว่านไว้แล้วให้วัวมากินแล้วก็ตกไปในสระ
ก็ กับ ก็เชิญ <laughs> ไม่ก็เกี่ยวให้วัว
<laughs> อ๋อเกี่ยวไอ้วัว
ครับ ครับ
<laughs> ผมก็พูดตลกไปอย่างนั้นแหละครับ
ครับครับ
โอ้อันนี้ก็กระท้อนนะครับ
กระท้อนนะครับ
โอ้ยอาจารย์นี่
ครับกระท้อน
สุดยอดเลย
ก็มาอย่างนี้แหละครับ แรงไม่ถึงแรงไม่พอ
โอ้สวยจริงๆครับสวนอาจารย์
ครับ
วันนี้โชคดีมากเลยครับเพื่อนๆ
หน่อไม้ก็กำลังขึ้น
โอ้
ก็ไม่เท่ากับผู้จัดการนะมั้ง
กอไผ่ก็มีนะครับ
นี่
หน่อไผ่โอ้แตกเต็มเลยครับหน้าฝน
ครับ
โอ้โหโอ้มุมนี้สวยมากเลยอาจารย์ขอถ่ายมุมนี้หน่อย
ครับ ครับ
นู่นคือสวนทั้งหมดของอาจารย์นะครับ โอ้โห
สวนก็พยายามเห็ดตามความคิดครับ บางที่ทุนบ่ค่อยหลาย
อ๋อพอดีทุนไม่เยอะใช่ไหมครับอาจารย์
ทุนบ่เยอะบ่หลาย
ทำไปตามกำลัง
ครับ เนี่ยมีทีละหน่อยก็เฮ็ดตามนั่นครับ
อ๋อ มีซ้ำใดก็เฮ็ดซ้ำนั่นว่าซั่น
ครับตามแรงน้ำ ตามแรง ตามสภาพจริง ฝนมันตกหลายวันผมเลยปล่อยน้ำเข้า
โอ้ อ๋อนี่คือเทคนิคการ ดึงน้ำจากสระมาปล่อยในนาข้าวของอาจารย์นะครับ
ครับ ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ครับ ไม่กลัวแล้งกลัวฝน
โอ้ ข้าวงามมากเลยครับเพื่อนๆ
ไม่กลัว ครับ
วู้เยี่ยมจริง
ครับ เชิญครับ โอ้ สวน
โอ้โหนี่ก็ปลูกกล้วยไว้นะครับตามคันนา
ช่วยตาม ขนาดกำลังตัดใหม่
กำลังลงได้ประมาณน่าจะสักกี่เดือนอาจารย์
ประมาณ2 เดือนครับ
อ๋อ2 เดือนนะครับ2 เดือน
กล้วย โอ้ หมดหรือยังครับแมทหมดหรือยัง
โอ้
นี่ต้น
อ๋อนี่ต้นอ๋อจามจุลีครับอาจารย์
จามจุรี เอาไว้เป็นร่มนั่งดู
อ๋อ
ชมวิวดูข้าวคิด เพลินๆไป เวลาเครียดๆเรามานั่งอยู่คนเดียวสมาธิก็อยู่คนเดียว
อ๋ออาจารย์เครียดบ่อยเหรือครับ
นี่ตรง ไม่เครียดเท่าไหร่แต่ ทำสมาธิ
<laughs>
ทำสมาธิให้มัน
อ๋อที่นั่งพักผ่อนของอาจารย์เขานะครับ
ใจสงบ ครับ เผื่อได้หวยได้
โอ้โห
ตัวดีๆ
เออ เอา
ทำนามันก็เหนื่อย
อันนี้อะไรอาจารย์นี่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 
นี่ครับ บวบครับกำลังบวบ
โอ้
กำลังปลูกบวบนี่แตงครับ
โอ้
แตงกวา
โหอันนี้คือค้างแตงค้างบวบของอาจารย์เขานะครับ
ค้างแตงค้างบวบครับ
โอ้สวยมากเลยครับเพื่อนๆ
เชิญด้านในครับ มีแตงกำลังขึ้นครับได้ประมาณ1 เดือน
อ๋อครับผมครับผม
ปัญหาคือแมลงครับ
อาจารย์ไม่ฉีดยาดีแล้วครับ
ผมกำลังต้มสะเดา
อืม
นี่มะละ
โอ้นี่ก็มะระนะครับ
มะละ
โอ้โหเพื่อนๆสวยดีครับ
มะละครับ
อืม
ครับ
โอ้สวยมากเลยอาจารย์
นี่ครับบวบเหลี่ยม
อื
กับบวบกลม
ม
ทำครับ
ว้าว
กำลังเป็นลูกครับ
โอ้
กำลังเป็น
อาจารย์ผมอยากได้รูปถ่ายตรงเนี้ยโอ้ยสวยสวยสวยมีดอกมันด้วยยืนยืนยืน
ครับ ครับ โอ้ยเหมือนผู้หญิงอยู่ในดอกไม้เลย <laughs> เหมือน
โอ้โหใช่เลยครับใช่เลยครับ
อ๋อนี่กำลัง
โอ้โหนี่คือ
มีลูกเล็กๆครับ
ค้างบวบนะครับค้างบวบ
ครับ
กำลังติดดอกออกผลเลยครับเพื่อนๆวันนี้
นี่พอได้แล้วแต่ปัญหาคือแมลง
โอ้ครับผมครับผมโอ้นี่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 ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เราก็ไม่อยาก ฉีดยาครับนี่
โอ้ บวบ
ผมก็ต้มสะเดาครับต้มสะเดาฉีด
อืม
ต้มสะเดามีใบสะเดาแล้วก็ต้มฉีด
อ๋อ ปลอดสารแน่นอนครับเพราะอาจารย์เขาใช้
ครับ
ต้นสะเดามาฉีดนะครับ
ครับ มาฉีดมันก็ เบาบางบ้าง
อืม
อนาคตก็จะทำเป็นมุ้ง
อ๋อ
แต่ไม่มีแรงไม่มีทุนเท่าไหร่
โอ้
นี่บวช
<laughs> โอ้สวยทีเดียวครับเพื่อนๆโอเคอาจารย์สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆได้ความรู้
นี่ครับ ครับ นี่ถั่วอีกนิดนึงถั่
อ๋อมีถั่ว
วฝักยาว
กำลังโตนะครับ
ครับ
โอ้
ขอบคุณครับที่มาเยี่ยมครับ
ไร่นาสวนผสม
เพื่อนๆสวน
อาจารย์ ผมต้องขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างมากเลยครับ
สบายสบาย ครับสวัสดีครับ
ที่ได้ให้ความรู้และก็ชมสวนในวันนี้
ขอบคุณมาก ครับ
คลิปหน้านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาติดตาม ข้าวที่อาจารย์เขาตัดนะครับว่า ตัดแล้วมันจะเป็นยังไง
ครับ
เนาะอาจารย์
ยินดีครับยินดีครับครับครับ
โอเคเลยครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ให้กับสวนสบายๆด้วยนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ